จากตำนานเรื่องจริงของพิธีกรรมสุดหลอนช็อกโลก สู่ความสุดสะพรึงครั้งใหม่ที่คุณคาดไม่ถึง Moloch ตำนานสยอง 300 ปี ที่ว่าด้วยพิธีบูชายัญเด็กทารกของชาวอัมโมมัน ซึ่งพิธีกรรมที่ว่านี้ พ่อแม่จะต้องยอมสละชีวิตลูกของตัวเอง ทั้งที่ยังมีลมหายใจบนกองเพลิง เพื่อถวายกับองค์เทพมิลโค โดยเชื่อว่าดวงวิญญาณจะได้ขึ้นไปสถิตเป็นทูตสวรรค์
Sacrificing people to this god.
จากเรื่องจริงชวนผวากลายเป็นตำนาน
Her grandmother was murdered.
จากตำนานสู่หนังสยองขวัญครั้งใหม่ชวนฝันร้ายแห่งปี เรื่องราวลึกลับกลางป่าของเนเธอร์แลนด์ เมื่อบีทริกซ์และครอบครัวได้ตัดสินใจกลับมายังบ้านเกิดของพวกเขาเพื่อรับมรดกปริศนา แต่มรดกที่ได้เป็นบ้านที่ซ่อนความลับสุดสะพรึงเอาไว้
What's going on?
ทันทีที่ย่างกรายเข้ามาเหตุการณ์ประหลาดก็เกิดขึ้น
Mom!
การถูกจู่โจมจากกลุ่มคนน่าสงสัย หลุมฝังศพที่ถูกฝังอยู่ใต้ถุนบ้าน ความหลอนที่ค่อยๆคลืบคลานมายังที่แห่งนี้ จะทำให้คุณขนลุกผวาตั้งแต่หัวจรดเท้า ยิ่งเจอ ยิ่งหลอน ยิ่งขุดลึก ยิ่งอันตราย Moloch อย่าขุดมันขึ้นมา 22 กันยายนนี้ในโรงภาพยนตร์